สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ต bomber นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานอ่าญี่ปุ่นงานเมกานะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นงานรวมนะคะล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบักนะคะ ราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนชิ้นนะคะแปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบห้า บาท น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะคะอ๋อน้ำหนัก
สี่สิบค่ะ
สี่สิบ กิโลค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ พี่ว่าไปช้าหรือไปเร็วคะน้ำค่ะ
อ่ะ
หรือน้ำรีบไหมคะไม่ค่ะถ้าถ้าน้ำรีบพี่จะให้น้ำไปเป็นมัด
ไป ใช่แล้วจะไปเป็นมัดเลย
น้ำรีบหรือน้ำไม่รีบ
ไม่ดีกว่า อยากโชว์ลูกค้า อยากโชว์ลูกค้า
ถ้าอย่างนั้นขอลายนี้ ยี่สิบ นาทีเหมือนผ้าเด็กเมื่อสักครู่นี้
สวัสดีค่ะ ไปแล้วลูกค้าจะมากันใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะลูกค้าค่ะกับ bomber ตัวนี้
Bomber
บราเบอร์
Bomber
บราเบอร์
Bomber
เดี๋ยวตัวแรกของหนู
หรือ
อุ้ยขอขอ present ตัวแรกก่อนได้ไหม
เอาไปสิคะไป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 
ขอ present ตัวแรกก่อนได้ไหมดูค่ะ ข้างในเป็นลายเสือ ข้างนอกเป็นลาย bomber ลูกค้าจ๋าใส่ได้สองทางเลยนะอุ้ยดูกันซีนมากเลยตัวนั้นกันซีนมากเลย ใส่ได้สองฝั่งเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องน้ำหนักนะขออนุญาตประมาณการเออเอาเป๊ะน้ำหนักจำนวนชิ้น
นั่นสิ
ลืมเอาใหม่
เหี่ยวอ่ะ
เอาใหม่
ขัด
คาเจอ
ขัด
วันนี้ลงตู้ไอทีพี่ก็จะลวนๆนิดหนึ่งคัดเอาใหม่นะลูกค้าจ๋าอันนั้นลืมไปให้หมด
อ่ะ
ลูกค้าจนลืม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 
เดี๋ยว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  เล่นของ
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 ล่าสุดเล่นของ
Uniqlo ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทน้ำหนัก สี่สิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบบาทป้าคือใหม่จัง
ใหม่มากลูกค้าค่ะ
ใหม่มา ก
แล้วเป็น bomber ลูกค้าจ๋า
เป็น bomber คุณผู้ชายใส่ได้
ใส่ได้อ่ะ
คุณผู้หญิงใส่ดี
เดีย
ทางที่ดีคุณผู้หญิงต้องเม
ค่ะ
คุณผู้ชายก็มีติดไว้ดีกว่าค่ะลูกค้าจะอุ้ยน้ำค่ะ
สวยเนาะ
อุ้ยโลดอ่ะ
ทำไม ทำไมผ้าใหม่จังอะ
แต่ว่าพี่ว่านะถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายใส่ได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องหนาวไม่จำเป็นต้องร้อนสามารถใช้งานได้หมดเลยเพราะว่าส่วนมากนะสังเกตเขามีซิปด้านหน้าค่ะน้ำค่ะมีซิปนะส่วนมากมีซิปทุกตัวแล้วก็เป็นผ่าทุกตัวนะส่วนมากลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนั้นเป็นแบบว่าเหมือนวาซิตี้
ค่ะ เนาะสวยอะ
สวยเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาททำไมว้ายหนา
อะไรคะ
วทำไมสวยจัง
ป้าดกับเลน
ดูค่ะ
ค่ะ
ทรงได้สไตล์ดี
ค่ะ
อุ้ยเลิศนะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะ
สวย วิ
ขายแนววินเทจอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ขายแนวแบบผู้ชายแบบเป็นสไตล์ทำงานได้อ่ะกลุ่มวัยลงวัยรุ่นได้กลุ่มทำงานน้ำสวยอะ
สวยอ่ะ
ดูทรงลูกค้าจ๋าดูนะเหมือนกันเลย น้ำขาเหมือนกันเป๊ะ
ค่ะ
เหมือนกันเป๊ะ ลูกค้าจ๋า
เอา คือเลิศแท
เลิศไหม้คะอย่ารอช้าพี่ว่านะ
คือสวยแท้ ค่ะ
เหลือไม่ถึงสิบกระสอบนะ
ค่ะ
เหลือไม่ถึงสิบกระสอบของมาเมื่อเช้านี่ขายดีมากค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอย่ารอช้านะ F ก่อนได้ก่อน ขายก่อนได้เปรียบค่ะลูกค้าจ๋าก็คือไม่แค่ดู
ใหม่มาก
เรื่องไซส์ค่ะน้ำค่ะ
เรื่องไซส์คะนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมาเลยแต่ว่าตัวนี้เขาออกเขาเป็นแจ็คเก็ตลูกค้าจ๋าพอเป็นแจ็คเก็ตปุ๊บไซส์เขาจะคะมาเลยรวมๆมาเลยไซส์ S ใส่ไซส์
ใช้น้ำไหม
M ไซส์ M ใส่ไซส์ L ได้นะคะลูกค้าจ๋า
น้ำใส่ได้ พี่ว่าน้ำใส่ได้
น่าจะได้นะ น่าจะได้นะคะ
ลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่เหมือนเหมือนที่น้ำแจ้ง S M L
ค่ะ
X L
อุ้ยมีป้ายตรงนี้ด้วย
แต่ว่าพี่ว่าส่วนมากเขาสุดตรงที่ L ไหมคะน้ำค่ะ
ค่ะประมาณนั้น
หรือว่าไม่ได้การันตีนะ
ไม่ได้การันตีแล้วแต่กระสอบ
ไม่ได้การันตี น้ำค่ะ
ค่ะ
ป้า
อุ้ย
สวยอะ
ป้าพี่แอวสวยมากตัวนี้
เลิศมาก
เลิศเลย
แล้วเล่น two-tone แบบแขนสีหนึ่งอ่าตัวสีหนึ่งลูกค้าสวยค่ะ
สวยเลย
แต่ว่าพี่ไซส์ส่วนมากพี่ว่าไซส์ M นะ
ค่ะ
ไซส์ M ของคนไทยทั่วๆไปใช่ค่ะไซส์แบบว่าจะใส่แล้วลูกก็ได้
กลางๆเนาะกำลังดี
หรือบางคนจะใส่เป็นตัวใหญ่ๆก็ได้ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะ เรื่องแบรนด์รวมแน่นอน เรื่องไซส์เราก็รวมวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวงานรวมให้ลูกค้าดูนะ เป็นหมวดที่ขายดีถือว่าตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะ ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า ขายแนววัยรุ่น ขายแนวผู้ใหญ่ ขายแนวทำงาน ขายแนวกลุ่มคนแก่โอ้ต้องบอกว่าแก่มัน
อุ้ยตัวเองก็
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ไหมหรือคนมีอายุ
ตัวเอง อ่า ประมาณนั้น
หรือคนแก่ก็ได้เหมือนกัน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบัฟฟาโลค่ะ บัฟฟาโลค่ะ
สวยด้วย
ชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์แต่กล้องเราทำหน้างงอะ
สวยอ่ะ
สวยค่ะ
ประชันได้ไหมคะ
อ่ะได้
สวยๆยั่วๆแล้วเขาพับมาแบบเป็นมัดๆแต่
ใช่ เรามาลือ
แต่ว่าแต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะ ว่าจะมัดไม่มัด แต่ว่าถ้าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
Uniqlo ค่ะ
ดูค่ะ
ป้าสวยเนาะ
ดำแบบว่าดำเรียบอะลำดำลำหรูดำไฮดำหรูดำหรูดำไฮ
ค่ะ พี่แอวอ่ะ
ดำสวย
โหยอมรับความพยายามพี่แอวเลยนะคะ
ดำหรูดำหรู
อุ้ยลายทหาร
เอช แอนด์ เอ็มนะคะวิสวยค่ะ
ลายทหารลายพรางค่ะราคาแบบนี้ก็มีมา
ไอขอประชันนิดนึงเอาดำดำเรียบเรียบ
อุ้ยชอบความผ้าใหม่ ลูกค้าค่ะผ้าค่อนข้างใหม่เลยผ้าสะอาดเลยนะคะ
สะอาดมาก
มีเปอร์เซ็นต์เสียหายอย่างที่แจ้ง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอ แต่จากสังเกตค่ะลูกค้าจ๋าผ้าใหม่มาก
ยังไงคะ
และบางตัวเขาใส่ได้สองด้าน ลูกค้าจ๋าใส่ได้สองด้านเป็นซิปแบบวนนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นซิปแบบวนอย่างตัวนี้ อยากใส่เป็นสีดำคุณผู้ชาย คุณผู้ชายนะคะ วันนี้คุณผู้ชายใส่นะคะ วันนี้คุณผู้หญิงใส่นะคะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งตัวได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันค่ะ ลูกค้าจ๋าขอแค่อย่าแย่งกันแค่นั้นเองนะ สลับวันกันใส่นะคะลูกค้าคะ
ใช่ค่ะสีทอ
เอาป้า
งนะลูกค้าจ๋าสีทองสวยค่ะ
สวยอ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสีสีสวยสไตล์แบบนี้ก็มีติดมา
ป้าสวยเนาะ
หรือจะเป็นลายปักได้ไหมคะ
อุ้ยลายพี่เอว
โอ้ยตัวนี้เป็นลายดอกค่ะ
พี่เอว
อุ้ยดูค่ะ
อุ้ยเกด
คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงคู่กันเลย
คุณผู้หญิงนะอุ้ยซาร่า
อุ้ยเกดอันนี้เกด
อุ้ยตัวนี้เป็นของซาร่าค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ซาร่าลายดอกมาสวยมากอ่ะขอประชันนิดนึงอ่ะตัวเป็นแบบว่าเป็นลูกไม้ตัวนี้เป็นเกรซนะลูกค้าจ๋าลายดอกตัวนี้เป็นซาร่านะ
ค่ะ อ่ะ
มีทั้งซาร่า มีทั้ง Uniqlo มีทั้ง เอช แอนด์ เอ็ม นะลูกค้าจ๋ามีทั้งเกรซนะคะป้า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆนะพี่ว่าพี่ชอบสีประมาณนี้
อ่ะใช่
เนี่ย
หนูชอบสีเขียว
พี่ชอบสีดำแบบนี้
อ่ะสวย
ใส่ได้ทุกโอกาสจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสามารถใช้งานได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนที่แจ้งนะคะลูกค้าจ๋าป้าดูค่ะ
อุ้ยดูค่ะ
เรียบมาดูค่ะ ขอลายดอกสักหน่อย
อ่ะ
ลายปักสวยๆ
ค่ะ
แล้วส่วนมากเป็นผ่าหน้านะลูกค้าจ๋าเป็นที่นิยมนะสำหรับบ้านเรานะ ต้องมีติดร้านแล้วค่ะน้ำค่ะสามกระสอบเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรา หรือค่ะลูกค้าจ๋าหรือค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะเยอะ
ลดเยอะเยอะนะคะ
ลดเยอะนะคะ Uniqlo จ้า
ป้าชอบมากเลยอ่ะ
ป๊า ด Uniqlo ดูค่ะ
ค่ะ
น้ำค่ะ พี่ไม่อยากไปเลยอะเอาทุกตัวได้ไหมคะ
ค่ะ อ่ะได้ค่ะพี่เอ๋ค่ะได้เลยนะคะชอบเหมือนกันสวยเหมือนกันนะคะค่ะค่ะดูค่ะ
น้ำ ซาร่า
ไปห้อยมาเลย
นะลูกค้าจ๋าซาร่าสีดำนะคะ สวยมากค่ะ ได้เลยอ่ะ
ไปตะกล้องไปไล่กันสองคน
อ่ะแล้วก็ตัวต่อไปเป็นลายดอกค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Forever ทเวนตี้วันนะ
ปาดแบรนด์
อ่าตากล้องเห็นไหมคะ จะต้องเปลี่ยนตากล้องอีกไหมคะ ตากล้องเห็นอ่ะ
สูตรตะกล้องส่องอยู่
อ่าตัวนี้เป็นของ Forever ทเวนตี้วัน อุ้ยสวยค่ะน้ำค่ะ
ปาดสีชมพูพี่แอ๋ว
พี่ว่าใส่น้ำเยอะนะ
ได้นะ
พี่ไม่ชอบสีแบบนั้น ถึงมันจะสวยก็จริง
วิ
แต่ว่าพี่ชอบสีดำเรียบๆแต่ว่าสีสีชมพูก็ขึ้นนะ
ไม่ หนูหนูชอบมากเลยเพราะว่า ใส่ได้ใส่ได้สองสีอะพี่แอ๋ว
น้ำใส่ได้ใช่ไหมคะ
ดูค่ะ ใส่ได้สองทาง
แต่ว่าน้ำใส่ อุ้ยน้ำค่ะ
อะไรคะ
เป็นเหมือนยีน
อุ้ยผ้าเออใช่เป็นสียีนเป็นสียีน
ไม่ใช่ผ้ายีน ไม่ใช่ผ้ายีนแต่เป็นสียีน แต่ทรงตัวของเขายังเป็นแจ็คเก็ตนะลูกค้าจ๋า แจ็คเก็ตอะไรนะคะ
แจ็คเก็ตบอมเบอร์ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะลูกค้าจาก เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้นะคะลูกค้าจากสีส้มพีชแบบนี้สวยมากลูกค้าค่ะแนะนำเลยใครขายประมาณนี้อยู่แล้วพลาดไม่ได้สำหรับหมวดนี้เพราะว่ามากันใหม่ๆสดๆร้อนๆเพิ่งลงตู้เมื่อตะกี้ นี่นะคะลูกค้าจ๋า
เช้าตั้งแต่เช้าค่ะ
ลง ลงตู้เราก็มาไล่ให้ลูกค้าได้ดูกันเลย Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo นะคะ
ใช่ ค่ะ คุ้มจังค่ะ
คุ้มจัง
บอกเลยทรงสไตล์ได้หมดเลยน้ำค่ะ
อะไรจ๊ะ
วิสวยอีกแล้วว่ะ
ป๊าดเอาสีสวยแท้
สวยเลยบางตัวนะลูกค้าจ๋าไม่ไม่ต้องใส่ไปเต็มตัวนะ
นี่ค่ะนี่ก็สวย
เหมือนคล้ายๆกับใส่เป็นเอวลอยนะน้ำค่ะ
อ่ะครอบครอบ
เป็น เป็นกรอบนะลูกค้าจ๋าใส่เป็นกรอบเอวลอยก็มีนะคะ
อุ้ยพี่เอ๋ว เดี๋ยวตัวนี้เก๋อ่ะเก๋อะตัวนี้สวยอ่ะเดี๋ยวดูหนูหน่อยนี่ดูดูหนูหน่อย
สวยอะดูค่ะ ดู สวยทุกตัว สวยทุกตัวค่ะ
สวยอุ้ยตัวนี้หนูใส่ได้
ทรงได้สไตล์ได้หมดเลยอะ
นี่ลูกค้าค่ะ
ดูค่ะ ได้หมดเลย เหมือนที่แจ้งนะ ไม่จำเป็นต้องหนาว ลูกค้าจ๋าขายได้ทุกฤดูนะคะ
ค่ะ ได้หมดเลยนะเห็นวัยลงวัยรุ่นเขาใส่กันทั่วไปเลยค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้ใครขายกางเกงอยู่แล้วใครขายเสื้ออยู่แล้วค่ะโอ้ย
ป๊า ด ป๊า ดดูค่ะ ลูกค้าจ๋า น้ำบอกว่า ไป
มันตีกัน เสียงมันตีกัน
น้ำดูค่ะน้ำจะยอมรับไหมยอมรับไหมคะว่าสวยน้ำค่ะ
ค่ะ ฟ้าสวยค่ะ
เลิศมากค่ะลูกค้าจ๋าแขนน้ำอ่านภาษาอังกฤษให้ทีค่ะน้ำค่ะ
โอ้ย ได้พี่แอล
อุ้ยเขาเป็น Converse ไหมคะน้ำค่ะเขาเป็น Converse ไหมอ่ะ
ไม่น่าใช่นะคะ
ถ้าไม่ใช่เราก็ไปต่อนะ
จะไปต่อค่ะ
เราก็ไปต่อแขนของเขาเป็นลายปัก
อ่ะเมื่อกี้พูดค้างไว้ลูกค้าค่ะใครขายกางเกงอยู่แล้วขายเสื้ออยู่แล้วนะคะลูกค้าจะสามารถเอาไปขายขายเสริมได้เลยออนลงออนไลน์ก็ได้ตลาดนัดก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้ทุกที่เลยนะคะได้ทุกโอกาสเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้นทุนเจ็ดสิบกว่าบาทลูกค้าค่ะคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะ Uniqlo ค่ะอุ้ยสวยอ่ะ
ป้า
อันนี้เป็น Varsity มาเลย
อุ้ยอันนี้วาซิตี้เนาะสวย
อันนี้เป็น Uniqlo ค่ะ
สวยเลยอุ้ย
สวยเลยลูกค้าจ๋าบางตัวนะลดต้นทุนซักรีดด้วยสังเกตตัวนี้นะคะเรา packing มาน้ำหนักสี่สิบกิโลนะลูกค้าจ๋า packing มาอัดแน่นมากค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ดูเรียบแล้วอะลูกค้าจ๋าเรียบแล้วเหมือนเอาไปรีดมาเลยตัวนี้
อืม เนาะสวยอ่ะ
อ่ะน้ำได้เอาไปรีดก่อนไหมคะ
ไม่ได้รีดค่ะ
ไม่ได้รีดสวยเลยอะ
ใช่สวยมาก
สวยค่ะ
ดูค่ะ
ดูค่ะ
ป๊าด
เหมือนแบบว่าลดต้นทุนซักรีด
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เสียหายไม่เปื้อนน้ำไม่ชำรุดลูกค้าจ๋ารีดได้เลยนะโอ้ไม่ได้รีดขายได้เลย
ขึ้นไม้แขวนขายได้เลย
ขายได้เลยนะ
ขายได้เลยค่ะ
ล่าสุดเริ่มหล่นแล้ว
พี่แอ๋วอ่ะ
ล่าสุดเลยอุ้ยหวานหวานค่ะ
อุ้ยนะอุ้ยมีแขนผูกโบด้วย
หวานหวานเรียบๆนะล่าสุดบอกว่ารีดได้เลยบอกจะบอกว่าขายได้เลย
พี่แอ๋วอ่ะ
มันหิวหรือเปล่าคะนะคะ
น่าจะง่วงอะแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้อุ้ยพี่แอ๋วอันนี้เหมือนแบบลายแบบ
เอาเรียบๆได้ไหมอันนี้ของอะไรคะเหมือน Uniqlo เลยอ่ะ
Uniqlo ไหม
พี่ว่า Uniqlo นะเดี๋ยวขอทดสอบซิปหน่อยนิดนึงนะลูกค้าจ๋าอุ้ยซิปเขามีสองด้าน
เป็นซิปวนไหมคะพี่แอ๋วคะ
อ่า ซิปนะคะพี่ว่าแบรนด์น่าจะเยอะน้ำอันนี้ใส่ที่สองทาง
อุ้ยมีกระเป๋าข้างในด้วยใช่ใส่ได้สองทาง
น้ำสองทางใช่ค่ะ
Uniqlo ไหม
ไม่ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
ไม่อยู่แต่อุ้ยมีกระเป๋าข้างในด้วย
ไม่อยู่แต่ว่าสองด้านนะลูกค้าจ๋าตัวนี้คุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้หญิงสีชมพูแบบนี้นะคะสวยมากคุณลูกค้าจ๋า
ป้าดูค่ะหยิบขึ้นมา น้ำขาพี่ว่า
สวยเนาะ
ลูกค้าต้อง F แล้วล่ะค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะซื้อสามกระสอบก็ได้ส่วนลดไปเลยทันที
ใช่ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ป้าสวยอีกแล้วคะ
สว่ยเลยอุ้ยพี่เอล
ดูค่ะ
ของหนูเป็นลายดอกไม้ข้างใน
อ๋อเป็นใส่ได้สองทาง
สวยมาก ใช่ สวยเลยค่ะลูกค้าค่ะดูค่ะ
สองทางไหมคะ
สองทางค่ะพี่เอลเป็นซิปวนนะคะตัวนี้เป็นซิปวนนะคะสวยมาก
โลดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใครสนใจสามารถเช็คกระสอบนี้เลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้เรามีพร้อมจัดส่งนะคะแต่ว่าสินค้ามีไม่เยอะนะคะเพราะว่าเพิ่งลงวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะอา Uniqlo ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นหมวดแจ็คเก็ตนะคะลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตบอมเบอร์นะคะแจ็คเก็ตบอมเบอร์นะคะอ่ะอันนี้ประมาณการอุ้ยส่วน
ใช่ค่ะอ่ะ จบทุกตัวจริงๆเรา
ล่าสุด ลูกค้าจ๋าสามารถนับตามได้เลยนะว่ากระสอบนี้มีกี่ตัวนะลูกค้าจ๋าทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดแจ็คเก็ตบอมเบอร์นะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาหรือว่าจะเป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัท
นี่
BUC นะคะราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ